ที่มือใหม่นะครับ ควรจะรู้นะครับ แล้วปีโยนกระเด็นดีกวนอู combo ต่อประสานสุดๆว้าซึ่งตัวละครสำหรับสายฟรีนะครับ แนะนำเลยก็คืออันธพาลครับ แล้วก็นายท่านครับป๊ามดาวแดงไปเลยเฮ้ยคือซื้อในเนี้ยยังไงก็คุ้มกว่า ถูกมาก โอ้โหการเป็นยามนี่มันง่วงจริงๆ โอ้โหว่างเกินไปไหมลุง กราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม GoGo Samkok ครับ โกโกสามก๊กเกมมือถือ อาร์ พี จี บริหารขุนพลสามก๊ก มีตัวละครหรือขุนพลเยอะมากไม่ว่าจะเป็นก๊กไหน งอก๊ก จกก๊ก หรือวุยก๊ก รวมถึงตัวละครปั่นๆแบบไม่มีก๊กด้วยไม่ว่าจะเป็นหงอคงหรืออันธพาลนอกจากหน้าตาตัวละครสุดปั่นแล้ว ถ้าโจมตีตัวละครก็ปั่นไม่แพ้กันวิ <laughs> เล่าปี่ยิงบีม บีมหัวใจ <laughs> นี่ตำรวจคุณตำรวจใช้แบบไม้กระบอกไฟฟ้า วิตาแก่ใช้ฮาเมฮาร์ก <laughs> โดยเราต้องจัดทีมเพื่อผ่านด่านในการต่อสู้ ยังไม่พอครับ เราสามารถนำขุนพลมาบริหารบ้านเมืองของเราได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำซาลาเปา ฝึกทหารและอื่นๆ พบกับเกมสามก๊กสุดปั่นในแบบที่ไม่เหมือนใครใน GoGo Samkok ครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาบอกเคล็ดไม่ลับนะครับที่มือใหม่นะครับควรจะรู้นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ซึ่งถ้ารู้แล้วนะครับจะทำให้เราพัฒนาไวขึ้นนะครับ แล้วก็เก่งมากขึ้นนะครับ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ หนึ่ง มี combo ก๊ก หลายคนอาจไม่รู้ครับ แต่การจัดทีมที่มีก๊กเดียวกันครับ จะทำให้เกิด combo ประสานเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้ครับจะเปิดเมื่อ ไอ ดี เราเลเวล สิบเจ็ด นั่นเองครับ แต่การจัดทีมตัวละครบางอย่างก็ทำให้เกิด combo ได้เช่นกันครับ เช่นการที่ตัวละครหนึ่งตัวครับ มีการโจมตีที่ทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปบนฟ้าครับ แล้วเราใช้จูล่งครับ หรือกวนอูในการตีบนอากาศได้เช่นกันครับ ดังนั้นถ้าเราจัดทีมครับให้เป็นก๊กเดียวกัน หรือที่มีตราแบบเดียวกันครับ จะทำให้ภาพรวมของทีมเก่งมากขึ้น ดังนั้นอย่าลืมจัดทีมให้มันเป็นสีเดียวกันด้วยนะครับ แบ่งเป็นทีมทีมนะ นี่เรามาจัดทีมดีกว่า ผมก็แบ่งเป็นสีสีนะ แต่ว่าบางสีมันยังแบบตัวละคร tier S tier A มันยังไม่ครบประดิก็เลยต้องเออประมาณนี้ก่อน เราปีโยนกระเด็นนี่กวนอู combo ต่อประสานสุดๆว้านี่พลังนายท่านนะ combo ไร้สังกัด หมาเต็มแบบไปหมด <laughs> เวอร์สุดๆสองตัวที่มีก๊กครับ ต้องใช้ก๊กเดียวกันในการอัพดาว การอัพดาวครับทำให้ตัวละครเก่งขึ้นครับ แต่ต้องใช้ตัวละครซ้ำและก๊กเดียวกันในการอัพ ยกเว้นตัวละครสังกัดไร้อำนาจครับ ที่อัพดาวก็ใช้แค่ตัวซ้ำครับ แต่สามารถใช้สีทองก๊กไหนก็ได้ ซึ่งตัวละครสำหรับสายฟรีนะครับ แนะนำเลยก็คืออันธพาลครับ แล้วก็นายท่านครับ นี่ผมได้ตัวละครไทซูจู้มาแล้วนะทุกคน นี่ก็อัพได้เลยนะครับเนี่ยป๊ามดาวแดงไปเลยเฮ้ย งอกก เห็นปะมันต้องใช้งอเหมือนกันนายท่านผมเอ่อประมาณสี่ดาวแดงแล้วนะทุกคนมันเป็นตัวละครที่เก่งมากนะโดยเฉพาะสายฟรีนะครับมัน summon มาตำรวจออกมาเต็มไปหมดเลยซึ่งการที่มันปั้นตัวละครง่ายเนี่ยมันส่งผลต่อการบริหารเมืองด้วยนะสามมีให้กดผ่านด่านอัตโนมัติเกมนี้ครับต้องจัดทีมเพื่อผ่านด่านครับและเพื่อทำให้สะดวกสบายมากขึ้นครับเราไม่จำเป็นต้องกดคลิกเพื่อท้าทายผ่านด่านทุกครั้งครับเพื่อนๆสามารถกดติ๊กถูกที่ตรงนี้ครับก่อนการท้าทายจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อให้ระหว่างที่ทีมท้าทายอยู่ครับเราสามารถไปทำอย่างอื่นภายในเมืองได้อย่างต่อเนื่องครับไม่ต้องมากดท้าทายด่านตลอดนี่แล้วก็มาสร้างบ้านเมืองของเรานะครับระหว่างที่เอ่อเพื่อนๆของเราขุนพลของเราไปตรงไปตีนะครับแล้วก็เออ up level level เนาะนี่มาพัฒนาลงอาบน้ำอุ้ยเหล่าชาวบ้านกำลังร่วมสรรสรสรรสเสริญเราดูอยู่ดิ เออเอากล่องมาครับนะครับเก็บค่าตัวนิดนึงไหนเช็คหน่อยสิโอเคเห็นว่าทีมของเราก็ยังตีผ่านพยายามผ่านด่านไปเรื่อยๆอยู่นะครับไม่เสียเวลาด้วยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดผ่านด่านอัตโนมัตินะสี่ในเกมนี้ครับมีวิธีการเติมเงินแบบไม่แพงด้วยครับคือเกมนี้ครับการเติมเงินมันถูกอยู่แล้วครับแต่เราสามารถเติมเกมให้ถูกได้อีกโดยการเติมผ่าน Razer Gold ครับโดยตอนนี้ครับถ้าเติม GoGo Samkok ผ่าน Razer Gold Wallet ครับรับโบนัสเงินคืนเข้ากระเป๋าทันทีสำหรับการเติมเงินครั้งแรกช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์รับคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคืนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติมช่วง แปดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับและยังลุ้นของรางวัลอื่นๆอีกเมื่อเติมเกมสะสมในช่วงระยะเวลาโปรโมชั่นรับของรางวัลเพิ่มเติมครับลำดับที่หนึ่งและสอง Hammerhead Pro Hyper Speed มูลค่ารางวัลละ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทลำดับที่สามและสี่ครับ Razer Kishi ครับมูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับลำดับที่ห้าครับ Razer Gold Pin ครับมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทครับและลำดับที่หกครับ Razer Gold Pin มูลค่ารางวัลละ หนึ่งพัน บาทครับก็ถ้าอยากเติมถูกๆนะครับก็แนะนำให้เติมผ่าน Razer Gold นะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยห้าครับอย่าแลกตาเกณฑ์ขุนพลโดยตรงครับจะเห็นว่าการแลกตาหนึ่งตาใช้หนึ่งร้อยห้าสิบทองเลยครับแต่ถ้าเราซื้อผ่านร้านลดราคาครับที่อยู่ในเมืองครับจะคุ้มค่ามากกว่าและร้านนี้ครับยังมีชิ้นส่วนขุนพลอื่นๆที่ลดราคาอีกด้วยเอาทองมาซื้อตรงนี้คุ้มกว่าเยอะครับนี่ทุกคนเห็นปะแค่อันนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ save เงินไปได้แล้วนะสามสิบทองแล้วก็มีเออตัวละครอื่นเขาเรียกว่าอะไรชิ้นส่วนตัวละครสีทองด้วยนะให้เราไอ้นี่ได้ด้วยนี่เห็นปะมีสีแดงด้วยนะและอันนี้ลดต้องกี่เปอร์เซ็นต์น่ะได้แค่เก้าสิบทองเองถูกมากคือซื้อในเนี้ยยังไงก็คุ้มกว่านะครับอย่าไปใช้ทองแบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับหกการเพิ่มเลเวลให้ไวนอกจากภารกิจกลางจอครับเราสามารถดูภารกิจจากตรงนี้ได้ครับเพื่อเพิ่มเลเวลให้ไวขึ้นให้กดไปที่ด้านบนตรงเลเวลครับเลือกแท็บนี้ครับ จะมีภารกิจต่างๆมากมายครับ เราสามารถทำตามเพื่อเพิ่มค่าหัวใจของเราได้ครับ ซึ่งภารกิจที่ง่ายที่สุดและทำได้ตลอดครับก็คือการเก็บเกี่ยวไม้ครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวข้าวครับ การแปรรูปไม้และการทำซาลาเปา มันจะบอกครับว่าต้องตัดไม้ฟาร์มข้าวทำซาลาเปาหรือแปรรูปไม้กี่อันครับ เพื่อได้หัวใจมานั่นเอง เจ็ด ครับ มีกล่องให้เก็บภายในกิลด์ครับ นอกจากในเมืองจะมีชาวบ้านเอากล่องมาให้เราเก็บครับ อย่าลืมเข้าไปในกิลด์นะครับ บางคนไม่ได้เข้าไปในกิลด์เลยครับ คือใครที่ไม่ได้เข้าไปเก็บกล่องในกิลด์บ่อยๆนะครับ ได้กล่องมาเยอะมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผม ใครชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากเติมเกมนี้นะครับ แนะนำให้เติมผ่าน Razer Gold นะครับ เพราะว่าถูกกว่าเดิมนะครับ จากจากที่เกมนี้มันถูกอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ใครสนใจเติมผ่าน Razer Gold ก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับผมไปเติมกันได้นะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ